สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงทีมฟาร์มตัวของ หนอนนะครับ ไม่ใช่หนอนสีนะ อสูรอ่า อสูรห้าสีกันนะครับ แต่ว่าผมจะพยายามทำเป็นทีละดันนะครับ เนื่องจากว่ามันใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะ เราก็ได้ทำการสรุปไทยรวมแล้วกันว่าภาพรวมของปีนี้นะครับผมที่ผมใช้ฟาร์มมีอะไรยังไงบ้าง เพื่อเป็นการบันทึกให้กับตัวของวันเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะ โอเค อ่าขอแชร์ทีมแรกก่อนก็คือตัวของหนอนธาตุไฟนะครับผมอ่าหนอนธาตุไฟเนี่ยบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้เป็นทีมที่ผู้เล่นเริ่มต้นทำได้นะครับผมแต่ monster มันหาไม่ยากนะครับจริงๆอะ monster หาไม่ค่อยยาก มันจะเหมาะกับคนที่ ไอ ดี กลางๆหน่อยแล้วนะครับแล้วก็อยากจะได้แต้มแบบโอเค เวลาจบไวนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวผมให้ดู rune แล้วก็ให้ดูตัวของ artifact นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับคือ skill ผมเต็มเยอะนะฮะด้วยความที่เอาตรงๆก็คือเหมือนคล้ายๆกับมันมัน ไอ ดี ผมเริ่ม end game ประมาณหนึ่งแล้วเพื่อนๆอ่ะ skill ก็จะเลยแบบเต็มพอสมควรนะครับ artifact ของจักรบูมพยายามใส่เป็นการตีประสานนะครับจะดีมากๆนะครับแต่ถ้าเป็นของจากเอ่อจากธาตุน้ำเนี่ยพยายามใส่เป็นเลือดเลือดแย่นะครับผมมันช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเอ่อของตัวจักรเนี่ยมันจะมี skill ที่ประมาณว่าถ้าเลือดศัตรูแย่ลงเนี่ยมันจะตีแรงขึ้นนะครับอ่ะประมาณนั้นนะครับผมอ่ะใส่เป็นแบบเอ่อเลือดศัตรูแย่ลงเนี่ย damage จะแรงพอสมควรนะครับผมอ่ะ status ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าทำ crit rate ร้อยได้ก็ดีนะครับผมอ่ะแต่ของผมทำไม่ถึงนะฮะอ่าทีนี้โฮมุนคูลัสนะครับอันนี้จะเป็น rune มั่วนะครับก็จะเป็น rune อ่าตัวของ crit rate สองเซตแล้วก็ rune ตัวของอ่า energy เซตหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะฮะต่อมาครับน้องหลอดแวมนะครับน้องหลอดแวมเนี่ยเป็น monster ที่แบบอเนกประสงค์มากเลยคุณจะเห็นหลอดแวมหลากหลาย อี พี มากๆนะผมลองดูได้เลยนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นหลอดแวมนะครับเวอร์ชั่นที่เรียกได้ว่าดุดันไม่เกรงใจใครมีทั้ง damage แล้วก็มีทั้ง speed ด้วยนะผมอ่า ประมาณนี้นะครับผม ก็จะเน้นไปทาง effect buff ดาบนะครับผมอ่ะเน้นไปทาง effect buff ดาบจะเยอะหน่อยนะครับสำหรับตัวของหลอดแวมเนาะอือฮึอ่าประมาณนี้นะครับ artifact อ่าอินุก็อินุผมแนะนำ crit rate ร้อยนะครับผมแล้วก็ skill เต็มจะช่วยได้เยอะมากๆแล้วก็ไม่ต้องทำ crit rate ร้อยแบบเวอร์มากก็ได้นะทุกคนหรือแปดสิบห้าก็ได้นะอืมแปดสิบห้าก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่า artifact ก็จะเออ artifact ก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่า ประมาณนี้ครับประมาณนี้อันนี้ขึ้นอยู่กับสายที่เราเล่นด้วยนะครับผมอ่าตัวต่อมาครับลุงเถื่อนตัวเนี้ยไม่พูดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเก่งมากจริงครับลุงเถื่อนผมใส่เป็น Accurate นะครับผมอ่ะ status ก็ประมาณนี้นะครับผม rune อาจจะไม่ได้แบบเฟี้ยวเงาะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถือว่าใช้ได้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันว่าน้องเองอ่ะได้แต้มเท่าไหร่แล้วก็เวลาประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับผมบอกก่อนว่าเวลามันค่อนข้างดีมากเลยนะฮะเวลาดีนะครับแล้วก็แต้มดีด้วยนะ burst damage ได้รุนแรงพอสมควรนะครับ อ่าเรียงการเรียง turn order ก็ให้หลอดแวมออกตัวแรกครับที่เหลือก็แล้วแต่เลยครับอ่าหลอดแวมตัวแรกนะครับอินุตัวสุดท้ายครับคีมีแค่นี้จบนะฮะอืมแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากเลยครับหลอดแวมตัวแรกอินุตัวสุดท้ายครับการเรียง turn order แค่นี้เลยนะครับผม โอเค แต่ถ้าก่อแตกเร็วก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับผมอ่ะติด branding แล้วนะครับเรียบร้อย โอเคการมีหลอดแวมนะครับผมถ้า skill เต็มจะช่วยได้เยอะมากๆเพราะว่ามันจะสร้าง buff ดาบรัวๆเนาะอ่ะประมาณนั้นนะครับแล้ว monster ของเราจะไม่ค่อยขาด buff ดาบนะครับผมอ่า คือตอนแต้มตอนแต้มที่บอสล้มเนี่ยแต้มได้ประมาณสักห้าถึงหกล้านก็ถือว่าแจ่มแล้วนะครับผมนี่อันนี้ผมได้เฉลี่ยประมาณห้าล้านบวกๆอยู่แล้วนะครับผม ได้หกล้านมาเนี่ยถึงอยู่มั้งอ่ะน่าจะถึงอยู่นะครับผมหกล้านเจ็ดล้านเนี่ยช่วยได้เยอะเหมือนกันครับผมมันทำให้ตัวช่วงแรกๆเนี่ยมันบิวได้โอ้โหเจ็ดล้านนะครับผมเจ็ดล้านนะครับผมเนี่ยเรามีโอกาสที่จะไปแปะไปแตะแปะล้านได้เยอะมากเลยนะผมแล้วเวลามันไวนะมากนะประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีด้วยซ้ำนะผมเร็วจัดนะฮะอืม ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ไม่ต้องกลัวลูกน้องเลยก็ได้เพราะว่าโฮมูลเรา knock turn ได้สบายอยู่แล้วนะครับโฮมูลเนี่ยพยายามทำ speed ประมาณหกสิบนะครับกำลังสวยนะครับผมถ้าต่ำกว่าหกสิบผมไม่เชียร์นะครับผมเอา <laughs> ไม่ knock turn ว่ะ <laughs> อุตส่าห์โม้นะครับผมอืม อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะผมเพราะไม่ตายอยู่แล้วครับเพราะเราค่อนข้างถึกพอสมควรนะอืมแต่ตัวของโฮมูลเนี่ยถ้าเป็นไปได้ควรที่จะทำ knock turn นะครับผมอืมเมื่อกี้น่าจะพลาดนิดหน่อยนะครับผมปกติมันจะไม่ได้โดนอ่าพอออกคลิปปั๊บเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มออกอาการแล้วประมาณสองนาทีนะผม อ่าประมาณสองนาทีนะครับผมตอนแรกเนี่ยเชื่อไหมคือมันแทบจะไม่ได้ knock turn เออไอตัวของลูกลูกน้องมันนะแทบจะไม่ได้ตีเราเลยนะครับผมเรียกได้ว่าโฮมูลเนี่ยตีรัวๆเลยนะครับผมก็อัดคลิปปั๊บเป็นเลยนะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะเออ งงเด้งงเด้ฮะตีไปครับผมเรียบร้อย easy bro ก็แต้มประมาณเฉลี่ยของผมจะอยู่ที่ประมาณแปดล้านนะครับทุกคนโดยขั้นต่ำเลยนะครับคือขั้นต่ำนี่คือแปดล้านแล้วนะครับผมก็ถือว่าอันนี้คือต่ำนะฮะสำหรับตัวของหนอนธาตุไฟนะครับผมหนอนไฟมันบิวตัวของ rune ง่ายแล้วก็บิวของการทำทีมง่ายพอสมควรนะครับผม มันไม่มีอะไรมากมายครับผมประมาณนั้นนะฮะ ถ้าไม่ติดประทับตาในช่วง wave ประมาณ แรกๆในตอนที่บอสล้มเนี่ยอันนี้อาจจะแต้มน้อยนิดหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ประมาณห้าล้านถึงหกล้านได้โดยค่าเฉลี่ยนะครับผม ประมาณนี้ อ่ะฮะประมาณห้าถึงหกล้านนะครับจะไม่จะไม่ค่อยไปถึงเจ็ดล้านนะครับผมถ้าแจกประทับตาช่วงแรกๆไม่ค่อยติดนะครับผม จะประมาณนั้นนะฮะน้อยๆที่จะไปถึงนะครับผมนี่เอ้เจ็ดล้านพอดีฮะ อ่าฮะตีไปครับ ชึบชึบ ชึบชึบอ่าอันนี้เราเราเร็วกว่าว่ะ <laughs> เราเร็วกว่าน้องนิดนึงนะผมว่าเอ้ยไอ้เต้า อันนี้อาจจะโดนสาดได้นะครับผม ผมจำไม่ได้นะมันมันทำรูนไว้นานมากๆเลยเพื่อนๆทำรูนไว้แบบโอ้สมัยแบบนานเลยนะผมแต่ว่าโดนโดนขนาดเนี้ยไปไม่ตายครับผม easy bro ครับ ต่อให้ตัวจากบูมจะตายตัวข้างหลังก็สามารถแบก damage ได้อยู่ดีครับผมประมาณนี้นะฮะชึบชึบ easy easy ครับ แดบฮะประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณแปดล้านนะอ่าแต้มจะได้ประมาณแปดล้านนะครับโดยค่าโดยค่าเฉลี่ยแล้วนะครับผมอืมว้า ใกล้เคียงใกล้เคียงนะผม ก็สำหรับใครที่มีทีมนี้หรือทีมมี monster ครบๆก็สามารถลอง build ดู rune ได้นะครับผม แต่ถ้า rune ตัวข้างหน้าไม่แน่นจริงๆอ่ะผมแนะนำนะครับว่าให้มีตัว support สักตัวหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะครับ อย่างเป็นพัดไฟก็ได้แล้วแต่เลยนะครับผมอันนี้ all around นะครับผมอืมแต่ของผมส่วนมากผมเน้นศาสตร์ damage มากกว่านะครับมันค่อนข้างที่จะชัวร์กว่าเยอะเลยเนาะถ้าเล่นศาสตร์ damage ถือว่าแจกแมวแวววับนะฮะอืมอ่ะถ้าเกาะแตกแบบนี้ผมว่าช่วยได้เยอะนะครับผมถ้าเจอเกาะแตกแบบนี้ช่วยได้เยอะมากอ่ะถ้าติดประทับตาแบบนี้เรียบร้อยครับแต้มมีโอกาสถึงเก้าล้านเลยนะครับผมจริงๆเพราะว่าอินุมันใช้ skill สามไปแล้วเนาะอันนี้รอ buff แดงหน่อยนะครับผมอ่าเดี๋ยวรออ่าแวมแจก buff แดงเยอะๆก่อนนะครับผมอืม เรียบร้อย ตึ๊บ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 ถ้าจากมุม crit rate ร้อยเนี่ยผมพูดได้คำเดียวว่า damage จะแรงขึ้นกว่านี้เยอะนะครับเยอะกว่านี้เยอะเยอะกว่านี้มากเลยนะครับผมอืม อ่าอินุตบปั๊บห้าแสนนะผมฮะหกล้านแล้วนะผมอันนี้จะไปเจ็ดจะจะไปเจ็ดกว่าๆนะผมอ่ะจะไปเจ็ดสักประมาณเจ็ดสิบห้านะผมมาประมาณนี้ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า เอ็ม นะฮะโอเค อันเนี้ยจะได้แล้วแปดล้านนะแปดล้านกว่าเกือบเก้าล้านนะโดยค่าเฉลี่ยถ้าเราแจก buff ประทับตาติดในช่วงแรกๆเนี่ยบอกเลยว่าแต้มเนี่ยดันไปถึงเก้าล้านได้แบบสบายมากนะผมอืม อันนี้บอกตรงว่าไม่แทบแทบไม่ได้กดมือนะผมก็คือแบบกดคล้ายๆกับเอ่อ auto ไปแบบนี้เรื่อยๆนะผมแต้มขั้นต่ำจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดจุดเก้า ถึงเจ็ด ประมาณ เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุดเก้า เอ็ม นะครับผมโดยค่าเฉลี่ยนะครับผมอืม ฟึบฟึบฟึบ แต่ถ้าสมมติสูงสุดก็เท่าที่ได้ก็คือ เก้า เอ็ม นะครับผม เก้า เอ็ม ที่คือเยอะสุดๆแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับโอเคใครที่มี monster แบบนี้ก็สามารถลองไป build rune ไป build ทีมดูได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่อง artifact artifact ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าอ่าทำเป็นแบบไหนนะครับผมอันนี้คือไม่ได้ fix เนาะอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you นะครับนะจ๊ะวิบุย